ไม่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 ใช่ไม่ใช่พี่แป๊บหนึ่งไม่ไม่ได้หมายถึงว่าพี่เป็นพ่อนะแต่
มาลุยกันต่อครับกับภารกิจตามหาพ่อให้พี่บาสแม้ความหวังตอนนี้จะริบหรี่เหลือเกิน งานนี้ทีมงานจับเอาทุกเบาะแสที่มีความเชื่อมโยงกับชื่อของพ่อพี่บาสทั้งมากและน้อย มาเป็นโจทย์ในการตามหาแล้วครับ และตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลของคนที่ชื่อประเสริฐมาอีกหนึ่งคน ศักดิ์น่าจะเป็นพี่ชายของพ่อพี่บาส และถ้าใช่จริงๆแล้วก็เราอาจจะตามหาพ่อให้เขาเจอก็ได้นะครับ
จากการที่เราลองเช็คข้อมูลมาแล้วเนี่ย จะมีประเสริฐหนึ่งคนที่คิดว่า อายุใกล้เคียง แต่แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหม แต่เดี๋ยวจะลองโทรถามข้อมูลเขาดูหน่อยนะครับ ถ้าเราโชคดีเขาอาจจะ เป็นประเสริฐที่เราตามหาหรือเปล่า
ครับ
ครับพี่ประเสริฐ
ว่าไงครับ
ครับพี่ประเสริฐเมย์ทำรายการเกี่ยวกับการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับพี่ประเสริฐเพจอีเต้ยอีจันครับ
ครับ
ครับพอดีเมย์จะขอรบกวนสอบถามข้อมูลพี่ประเสริฐนิดนึงอะครับ
ว่า
พอดีมีลูกชายคนนึงเนี่ยเขาอยากตามหาพ่อเขาครับเขาเนี่ยไม่ได้
ไม่ไม่ไม่สะดวกครับ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่พี่แป๊บหนึ่งไม่ไม่ได้หมายถึงว่าพี่เป็นพ่อนะแต่ทีเนี้ยเขาอะ มีมันในใบเกิดเขาเนี่ยมีชื่อนามสกุลพ่อแล้วทีเนี้ยอ่าทางแม่เขาก็บอกว่าเหมือนญาติญาติพ่อเนี่ยน่าจะชื่อนี้
โอ้ครับ คงโดนแกล้งแล้วครับไม่ใช่หรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นๆพี่ประเสริฐใจเย็นๆอันนี้จริงจริงจริงใช่ไหมครับ
จริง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 ครับโอ้มาร่างกายครับพี่
โอ้ อ่าโอ
จริงครับพี่
ได้ได้พี่ขอขอโทษที่รบกวนด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าจะกี่เบาะแสก็ยังไม่สามารถติ๊กถูกหรือเข้าใกล้บทสรุปที่หวังไว้ได้ วันนี้ทีมงานวางแผนใหม่ลงพื้นที่มายังซอยขจรวิทย์จังหวัดสมุทรปราการ และตามเบาะแสในความทรงจำของพี่บาสเมื่อห้าขวบ ยายเคยพามาหาปู่และย่าที่ขับกระบะขายกับข้าวอยู่ในซอยนี้แหละครับ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า